ใครที่เป็นสายลุยเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องใช้ดอก RT นะ เพราะว่า RT เนี่ยมันสามารถใช้งานได้ทั้งหลังถนนและก็นอกถนน กับอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นรุ่น Wrangler Territory HT นะครับก็จะเป็นดอกยาง HT นะครับรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นติดรถออกมาของ Ford นะครับ หลังติดเบาะ เอ้ย อุ้ย สวัสดีครับ วันนี้คิมไทร์บิดกลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะครับ ที่คิมจะมารีวิวยางนะครับกับแบรนด์ Goodyear นะครับ ต้องบอกว่า Goodyear ตอนนี้ออกมาใหม่ 2 รุ่นนะครับผมก็คือรุ่นแรกรุ่นนี้ครับ Goodyear Wrangler Duratrac RT นะครับ ใครที่เป็นสายลุย เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องใช้ดอก RT นะ เพราะว่า RT เนี่ยมันสามารถใช้งานได้ทั้งหลังถนนและก็นอกถนนเนาะประมาณ 50% 50% นะ Wrangler Duratrac RT ลายดอกยางดุมากเท่มากเลยนะ สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆไปใส่อ่ะกับรถของเพื่อนๆ อย่างคันนี้ที่รถเขามา test เป็น Ford Ranger แล้วมาใส่ยางลายดอกแบบเท่ๆอย่างนี้อีกอ่ะผมว่ามันเป็นอะไรที่แจ๋วอ่ะรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาในตลาดบ้านเรา กับอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นรุ่น Wrangler Territory HT นะครับก็จะเป็นดอกยาง HT นะครับรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นติดรถออกมาของ Ford นะครับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ยาง 255 55 20 นี้ได้ หรือว่าถ้าเอาจริงๆนะถ้าเป็นไซส์ตลาดหน่อยนะก็เป็นไซส์ 265 50 20 นะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนแต่วันนี้ที่เราจะมาทดสอบเนี่ยเราจะได้รู้ด้วยไงว่า Goodyear Territory HT ตัวนี้พอมาใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆไปติดตามกันครับ ก็คือ 25565 R18 นะครับ พี่ก่อพงษ์อมาตยกุลนะครับผม ก็อยู่ที่
ครับ
นี่ครับ เป็น track แรกของเรานะครับ track แรกของเราเนี่ยก็จะเป็นมีพี่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในการที่จะทดสอบให้เราดูก่อนนะครับ ว่าการขับขี่เป็นยังไงยางเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ที่เราใช้อยู่นี่ใช้รุ่น Territory HT ใช่ไหมครับยางติดรถ
ใช่ครับ ใช่ตัวติดรถเลย
ครับ
ครับ track เนี้ยก็คือจะเป็น track high speed เน้นความเร็วเข้าโค้งด้วยความเร็วเบรกด้วยเลี้ยวด้วย
ใช่ไหมพี่
จะมาจบโดยที่เป็น เบรก ABS สมมติเราขับมาแล้วเราเจออะไรที่ต้องเบรกกระทันหัน เราก็จะจำลองมาไว้ใน track นี้
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วลุย
เอาแล้วเอ้ย หลังติดเบาะ เอ้ย อุ้ย อุ้ยร้อยนะร้อยนะร้อยร้อยนะร้อยเอ้ยเอาอยู่ เชี่ยเข้าโค้งร้อยกว่า เอ้ยนี่โค้งหักศอก ช่วงล่างหนึบดีอ่ะ เบาะยางก็หนึบ
ครับครับ
เอ้ย เอ้ย สุดยอด เป็นหนึ่งนาทีที่เสียวมากนะครับ เป็นหนึ่งนาทีที่เสียวมากจริงๆเข้าโค้งไม่เบรกอ่ะ มันมากมันมากมันมากโอเคขอบคุณพี่มากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ Station B นะครับวันนี้ station นี้เป็นการขับขี่ยาง RT เอาใจคนที่ชอบชีวิตในการผจญภัยแล้วก็ออกท่องเที่ยว ในทุกๆเส้นทาง
ไม่ใช่อันนี้ อ้าว คนละคิม ตอนนี้นะครับก็ test ยางนะครับเสร็จทั้ง3 section แล้วนะครับ section แรกเนี่ยก็จะเป็น section ที่ให้พี่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเป็นคนขับคือทำ speed เร็วที่สุดเลย แล้วก็เข้าโค้งเบรกอะไรอย่างเงี้ย section ที่2เนี่ยก็เป็น section ที่ให้ผมขับเองนะครับตอนที่ผมขับเนี่ยก็คือมีทั้ง on road และก็ off road นะครับอันนั้นก็สนุกอีกแบบหนึ่งแล้วก็ section สุดท้ายนะครับก็จะมีเรื่องของการจับเวลานะครับให้ผมเนี่ยขับแบบซิกแซกไปซิกแซกมาเลี้ยวเข้าโค้งแล้วก็หยุดเบรกกระทันหันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไฮไลท์ของงานนี้เนี่ยคิมมองแล้วเนี่ยมันเป็นรุ่นยาง Wrangler Duratrac RT นะครับก็คือเป็นยางที่สามารถใช้งานได้ทั้ง on road แล้วก็ off road ถ้าเพื่อนๆติดตามรีวิวของคิมเนี่ยคิมก็จะบอกเลยว่าถ้ายาง RT ส่วนมากแล้วเนี่ยมันจะเป็นมาแบบ 50-50 ทั้ง on road ก็ได้ off road ก็ได้เพื่อที่สำหรับว่าคนที่เดินทางบ่อยๆมีเข้าป่าด้วยเข้าทางแบบลูกรังอะไรเงี้ยเยอะๆด้วยก็สามารถที่จะใช้งานควบคู่กันไปได้นะครับผมอยากจะพูดถึง section ที่2นะครับที่ผม test กับยาง Wrangler Duratrac RT ทางเรียบเนี่ยพอใช้กับรถ Ford Ranger ด้วยนะผมว่าเวลาเข้าโค้งเนี่ยเอาอยู่สบายรถเนี่ยไม่เหวี่ยง Ford เนี่ยมันจะเหวี่ยงอยู่แล้วเนาะถ้าคนไม่ได้ทำช่วงล่างเพิ่มเติมอะไรเงี้ยรถเดิมๆก็จะเหวี่ยงนิดนึงแต่ว่าถามว่าพอมาติดยาง RT ตัวเนี้ยแก้มยางมันไม่ได้โยตามทำให้เวลาถึงรถเนี่ยโยนตัวเยอะแต่ว่ายางมันไม่ได้โยนตัวเยอะตามไปครับทำให้การเข้าโค้งของตัว Duratrac RT ตัวนี้ผมว่าทำได้ดีส่วนทางตรงมันจะมี section ที่ให้ผมเปลี่ยนเลนเร็วอะครับเข้าขวาแล้วก็หักซ้ายมาเนี่ยผมว่าถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆเนี่ย step แรกเนี่ยมันตอบสนองได้เร็วแต่สมมติว่า step 1 step ที่2เนี่ยกลับมาเนี่ยผมว่ามันยังอาจจะตอบสนองได้แบบไม่เต็มร้อยถ้าคุณแบบหักแล้วอ่ะแล้วหักอีกทีหนึ่งอ่ะมันนิดเดียวอ่ะภาพรวมผมว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้ขับเร็วประมาณนี้นะก็เอาอยู่การตอบสนองการขับขี่บน on-road นะถ้าสมมติเต็ม10เนี่ยในการเปลี่ยนเลนฉุกเฉินเร็วๆเนี่ยผมให้อยู่มาสัก7แต่ถามว่าถ้าวิ่งทางตรงปกตินะคือเอาอยู่สบายหายห่วงเบรกก็เอาอยู่นะบนถนนเรียบถ้าวิ่งทางตรงเรียบๆเข้าโค้งตัวนี้สามารถใช้งานได้นะสำหรับยาง RT กับ On Road และอีกส่วนหนึ่งพอไปเข้าที่ตัวพื้นผิวที่เป็นดินลูกรังเอาจริงๆนะตอบสนองได้ดียางเนี่ยสามารถที่จะตอบสนองการขับขี่แบบหมุนและตะกุยได้แล้วรถไปได้ต่อเนื่องเลยไม่มีแบบว่าปั่นล้อฟรีเลยภาพรวมเนี่ยของ Wrangler Duratrac RT เต็ม 10เนี่ยผมจะให้อยู่มาสัก 8 ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานทั้ง On Road และ Off Road มันดูมันเป็นอะไรที่มันแบบว่าสมดุลของยางเนี่ยทำงานได้ดีส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัว Territory HT นะครับผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมประทับใจนะไซส์มันอาจจะไม่หลากหลายแต่ว่าพอมาใช้งานจริงกับ Ford เอาอยู่เวลาเข้าโค้งเนี่ยถามว่าโยนตัวไหมก็จะโยนตัวนะเป็นโดยปกติแล้วเพราะว่าโยนตัวทั้งรถด้วยแล้วก็ยางที่มันเป็นประเภทแบบ HT ด้วยนะครับแต่ถามว่าเฮ้ยเอาอยู่ไหมเอาอยู่ ทางเข้าโค้งแรงๆ พี่เขาเหยียบประมาณสัก100ได้อะการเข้าโค้งก็ยังเอาอยู่มันไม่ได้แบบแทดอ่ะอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องของความปลอดภัยเนาะทางตรงก็หมุนไปได้ดีกับถนนนะส่วนเรื่องเบรกผมว่าเบรกเนี่ยมี2ส่วนทั้งยางทั้งเบรกดิสเบรกของ Ford เอง Ford เองก็เบรกได้ดียางเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้หยุดหนึบขึ้น สมมุติว่าเบรกหยุดปุ๊บถ้ายางไม่ดีมันจะแถไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ Goodyear ทั้งตัว Territory HT แล้วก็ตัว Duratrac RT เนี่ยก็หนึบเลยเอาอยู่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว HT ที่ตัวติดรถมาผมก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่สอบผ่านสำหรับผมนะไม่ได้มีปัญหาว่าเฮ้ยมันจะเสียการสมดุลเสียสมรรถนะเลย ถ้าสมมติว่าเต็ม 10เนี่ยผมก็ให้อยู่ประมาณ 8 ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานบนถนนนะ section สุดท้าย section ที่3เนี่ยที่ผมใช้ Territory HT เนี่ยคือตัวนี้ตอบสนองการขับขี่เวลาแซงซ้ายแซงขวาเร็วๆอ่ะทำงานได้ดีกว่าจริงๆ เวลาเราสะบัดพวงมาลัยเร็วๆอ่ะมันชัดเจนเลย เข้าโค้งก็ตอบสนองได้ดีกว่า ถนนหลวงถนนดำเดียวก็ใช้ Territory HT เนี่ยสบายหายห่วงเลย แต่ถ้าใช้ลุยด้วย on road ด้วยก็ใช้ตัว Duratrac RT ไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวครั้งนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องไทยบิดเรานะครับ จะได้เรามีรีวิวยางรุ่นใหม่ๆต่อๆไปนะครับ แล้วสุดท้ายนี้นะครับถ้าสมมติเพื่อนๆอยากจะหายางนะครับ Goodyear Duratrac RT ก็สามารถที่จะเข้ามาที่เว็บไซต์ไทบิดของเราได้แล้วนะครับ เพราะเราคือ number one เรื่องยางรถยนต์นะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามต่อไปนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะเป็นอะไรครับ สวัสดีครับ